สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming ครับ วันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามมีหลายๆคนถามว่าพี่แล้วมันดูยังไงว่าตัวของ Neuvillette มันเก็บ stack ครบ 3 หรือยังนะครับ มันสามารถตีแรงได้หรือยังนะครับ วิธีการคือเราดูแบบนี้ทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มทำปฏิกิริยานะแล้วเรามี Neuvillette อยู่ในทีมนะครับ สมมุติว่าพี่แปะน้ำแข็งไปที่มอนนะ แล้วพี่ก็เอาน้ำมาแปะนะครับ เห็นไหมสังเกตว่าข้างบนหัวมันจะมีรูปเกลียวคลื่นขึ้นมาครับตอนนี้ก็คือขึ้นมา1ขั้นใช่ไหมพอพี่แปะพืชนะครับทุกคนครับ แล้วพี่เอาตัวอื่นมายิงนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Neuvillette ก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมเกลียวคลื่นขึ้นมา2วงแล้วครับ มันมีทั้งหมดคือ3วงนะทุกคนนะ แต่มันจะขึ้นมาแวบๆใช่ไหม มันขึ้นมาแวบๆ ตอนที่ Neuvillette ก็ยังแบบเป็นอย่างนี้อยู่นะเนี่ย พอเราสลับตัวเป็น Neuvillette ออกมานะครับทุกคนครับ เห็นไหมมันจะมีเกลียวคลื่นขึ้นโชว์ข้างบนครับว่า2อันนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ พี่ยิงน้ำเสร็จแล้ว ตอนนี้นะครับมี2วงนะครับ พี่โยนพืชเข้าไปนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ Neuvillette มากดครับนี่ ครบ3แล้วสังเกตครับ เห็นไหม Neuvillette มันจะเรืองแสงครับ ตัวมันจะเรืองแสง ง่ายๆเลยถ้ามันเต็มเมื่อไหร่ตัวมันจะเรืองแสงครับ แล้วจังหวะนี้มันจะยิงแรงนะครับ นี่ก็คือจังหวะยิงแรงของมันละก็คือจังหวะที่มันเรืองแสงสุดๆนะครับ ตูมก็ให้นะครับ นี่ ก็ยิงได้ 1,500 เลยนะทุกคนนะก็ยิงได้ทีละ 1,500 เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ พอมันหมดเห็นไหมตัวมันจะกลับมาสีไม่เรืองแสงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โยนเข้าไปใหม่ครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็แปะน้ำแข็งใช่ไหมทุกคน เสร็จแล้วก็ Neuvillette ครับ โป๊ะเขาให้ครับเนี่ยครบ3แล้วทุกคนดู นี่นะครับ ยิงทีละ 1,500 นะครับ <coughs> เนี่ยแล้วตัวเขาก็จะเรืองแสงแบบนี้ครับ เห็นไหมเดี๋ยวพอมันหมดนะครับ เนี่ยมันหมด มันก็จะค่อยๆหายไปทุกคนสังเกตบนหัวก็จะมีรูปเกลียวคลื่นที่ค่อยๆหมดไปทีละ1วง1วงนะครับ แต่ละวงมันอยู่ได้30วิหลังจากที่เราทำปฏิกิริยาแต่ละธาตุเนาะก็คือเราต้องทำให้ครบ3ปฏิกิริยานั่นเองนะครับ เวลาจัดปาร์ตี้เขาถึงบอกว่าให้จัดปาร์ตี้ที่มีธาตุอยู่ทั้งหมด4ธาตุแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนนะอย่างมาถึงปุ๊บพี่กดจงลี่นะครับชาร์จเข้าไปที่สลามนะครับ เนี่ยเราก็จะเกิดวง1วงละ อันนี้เป็นสลามน้ำนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเราตีมันก็จะได้ stack เลยนะครับนี่2 stack แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลมเป่าอีก1ทีป้าบเขาให้ครับ พอกลับมาที่ Neuvillette เห็นไหมตัวเขาก็จะเรืองแสงแล้วครับ เรามาดู step นะครับทุกคนครับในการ combo เนาะเราก็แบบกด skill E ให้มันเปียกน้ำนะครับ แล้วก็เอาตัวใดตัวหนึ่งมาทำปฏิกิริยานะครับ เสร็จแล้วก็แปะน้ำไปอีก1รอบครับ เอาอีกตัวหนึ่งมาทำปฏิกิริยาครับ เสร็จแล้วก็เอาอีกตัวมาแปะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็เอา Neuvillette ไปชาร์จยิงนะครับ นี่ก็จะครบ3ครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นถึง 15,000 ได้นะครับ159นะเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เรายังมี ปีกหลังอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีโล่จงลี่ก็จะเป็น 12,000 นะครับ นี่พอหมดแล้วสีเรืองแสงของเขาก็จะหายไปนะครับเรามาใหม่นะครับกด skill E นะครับกางโล่จงลี่นะครับแปะน้ำนะครับกดพืชนะครับแล้วก็แปะสายฟ้านะครับเสร็จแล้วก็พี่นิวก็มายิงด้วยเต็มแรงครับ 17,000 ไปเลยครับรอบนี้ รอบนี้ได้ลดต้านจากซูโคสด้วยก็เลย 17,000 นะครับทุกคนครับแปะน้ำนะครับลดต้านซูโคสอีก1ทีครับทุกคนครับ กางโล่จงลี่นะครับเสร็จแล้วก็แปะสายฟ้านะครับเสร็จแล้วก็พี่นิวก็มาครับ โจ๊ะเข้าให้ครับเนี่ยเห็นไหม 17,000 นะครับอันนี้ก็คือได้ลดต้านจากซูโคสด้วยแล้วก็ได้โล่จงลี่ด้วยนะครับ step ก็จะประมาณนี้แล้วสเก็ตครับเนี่ยถ้าเต็มเมื่อไหร่ เขาก็จะเรืองแสงนั่นเองครับตัวของพี่นิวเขาก็จะเรืองแสงนะไม่ใช่ว่าเขาเรืองแสงคือผมมันเรืองแสงแล้วปีกเขาก็จะเรืองแสงแบบนี้ครับ ซึ่งปกติเนี่ย ความสามารถในการเรืองแสงที่ผมแบบเนี้ย มันเป็นความสามารถของ ตัวเทพนะพี่บอกไว้เลยมันเป็นความสามารถของตัวเทพเวลากดอันติแล้วเขามันจะเรืองแสงอะไรมันจะเรืองแสงอะไรเงี้ย เนี่ยดูครับเนี่ยเวลาจงลี่ดาวตกผมมันจะเรืองแสงเห็นไหม มันเป็นความสามารถของพวกตัวเทพนะจริงๆแต่ว่าพี่นิวไม่มีอ่ะพี่นิวไม่มีอัลกอริทึมในการเรืองแสงนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ